สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกับพี่าย่าออีกแล้วนะคะส่งตรงสิ่งดีๆ f อ o อ e งแลนด์ค่ะเมื่อวานนะคะพี่าย่าไม่สามารถออกมาไลฟ์ได้นะคะเพราะว่าพี่มาร์คพี่มาร์ครักมาก กินกาแฟรอบบ่ายทุกคนวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาแบ่กัน,กนเช่นเคยค่ะหอมมาก,ก,กค่ะดูสิอือหือแคบข้นให้ตัวเอง เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้พี่ย่านะเป็นที่รักของพี่มาร์คพี่มาร์ครู้ไหมว่าพี่มาร์คอะแบรนพี่ย่าวันหนึ่งไม่ให้โพสต์ไม่ให้ไลค์ไม่ให้ทําอะไรนะคะไม่ให้ทําอะไรเลยนะคะคือห้ามห้ามทำนะคะเมื่อวานนี้ถูกพี่มาร์คแบรนพี่มาร์คพี่มาร์คแบรนพี่มาร์ครักมากเพราะอะไรพี่ย่าถึงโดน วันพ่ยะาฟังไลฟ์ของครูสิตานะคะและครูสิตาก็พูดพูดแล้วเราก็ไปเขียนคอมเมนต์ว่าเราไปเขียนคอมเมนต์จริงค่ะคนไทยขี้ฉาเอ้อเห็นไหมแค่นี้เองค่ะพี่น้องค่ะพี่มาร์คไม่ให้พี่มาร์คนะคะจัดเลยแบนด์พิยะพาป้า คนอื่นเขาด่ากันคงโคมพี่มาร์กไม่ทําแต่พี่พี่มาร์กรักพี่หิยย่ามากนะพี่หิยย่าไม่ได้เจตนาแบบนั้นคือเราอินเราฟินกับคําสอนเราก็ทําไปแบบเราก็เขียนไปแบบนั้นเนาะเออพิมพ์ไปอ๋อโดนพี่มาร์กโดนพี่มาร์กพี่มาร์กรักมากนะอุย้ยด่าใหญ่แล้วเออนั่นแหละแล้วเนี่ยอินเทอร์เนต็ตก็อุ้ยดีดีตอนเนี้ย เพลงของแม่ครูสิตาก็ฟังไม่ได้ทุกคนคะโอ้มาแล้วก็โอ้สุดยอดวันนี้นะคะเราสั่งจิตใต้สำนึกของเราแบบไหนอยู่วันนี้เราจะรู้กันจะพี่น้องคะขอจิบกาแฟแบบผู้เดียกวคนละ <c oughs> อ,นนอร่อยมากทุกคนคะกาแฟของพี่ยายาอร่อยมาก กนินเมื่อไหร่ก็มีความสุขอร่อยมากอร่อยมากวันนี้ก็เลยมาออกมาแบ่งปันค่ำเมื่อวานนีอ้อยอยากทำอะไรก็ทำไม่ได้ทุกคนคะ่ะ วันนี้นะคะเราสั่งจิตเราแบบไหนอยู่นะคะวันนี้เราจะรู้กันชัตตขาขึ้นส่งกรงสิ่งดดีค่ะทุกคนขาจากอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลกพ่ยายาฟังอังกฤษ ตอนนี้แดดออกกับพี่น้องอยู่อังกฤษแดดออกอุ้ยดีหลายใช่กำลังเพลงใช่กำลังเงจริงจริง,รงอ่ะพี่มาร์คพี่มาร์ครักพี่ยายามากเมื่อวานไม่ให้พี่ยายาทำอะไรเลยอุ้ยเนาะสุ่มรายสวัสดีค่ะทุกคน มามาช่วงบ่ายพี่แย่ามากินกาแฟช่วงบ่ายแล้วก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆด้วยมวนๆกับพี่น้องพี่น้องแมว โอเคสวัสดีค่ะเจอกับพี่ย่าอีกแล้วนะคะพี่อย่าๆ from England กับพี่นองขานะคะวันนี้นะคะอุ้ยอยากมาเมื่อวานก็มาไม่ได้พี่นอง่านะคะคิดถึงทุกคนเลยนะคะเ่าคิดถึงกระสรงก็คิดถึงมูเจ้าเออนะ,ค,ะคนเคยออกมาไลฟ์ทุกวันแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนทุกวันแล้วไม่สามารถออกมาได้นะคะเพราะพี่มาร์ครักพี่ย่ามากนะคะ แบนพี่ยายาหนึ่งวันค่ะพี่น้องนะคะมีแต่คนบอกว่าอุ้ยพี่ยายาโคตรโชคดีเลยปกติพี่บาเขาจะแบนเป็นเจ็ดวันหรือเป็นเดือนอุ้ยเนาะแมนแมนแมนเราเป็นคนโชคดีทั้อะไรก็โชคดีนะคะถ้าเราคิดว่าเราโชคดีเราก็จะโชคดีไปหมดทุกอย่างค่ะทุกคนค่ะนะคะอยู่ที่เราคิดอยู่ที่เรามองมุมมองของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะถ้าเรา อยากมีชีวิตดีขึ้นเรามองในด้านดีเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของพวกเราทุกคนค่ะวันนี้นะคะสั่งจิตอย่างไรให้เราดึงดูดความโชคดีนะคะพี่น้องทุกคนค่ะคำพูดที่เราพูดออกมาจากปากของเราแต่ละวันนั่นละมันเป็นการสั่งจิตของเราสั่งจิตตัวเองทุกวันอยู่แล้วแต่เราจะมีสติไหมว่า คำพูดที่เราพูดออกมาแต่ละครั้งเราพูดอะไรบ้างส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราพูดว่าอย่างไรบางคนพูดว่าอุ้ยเงินหาง่ายบางคนพูดว่าอุ้ยเงินหายยากบางคนพูดว่าอุ้ยสื่อจังใดก็บ่ถูกกับเขาเดอกหวยนะ่ะเออถ้าคนนะ่ะแข่งบ่ลวงก็อุ้ยถ้าถ้าเหงื่อบ่ออกกับบไใดเงินคือเขาบางคนก็จะพูดแบบนี้นะคุณพูดแบบไหนคุณก็จะไป เป็นตามคำพูดของคุณกับทุกคนคะ่ะนะคะคำพูดที่เราพูดร้วนมีผลต่อชีวิตของเราทุกคนเพราะเรามีเจ้าจินนี่อยู่ในตัวเราหรือว่าจิตใต้สำนึกหรือว่าคนคนหนึ่งอยู่ในตัวเรานะคะไม่ว่าเราจะพูดอะไรเราจะรู้สึกอย่างไรเขาจะรับฟังทุกอย่างในตัวเรานะคะเขารักเรานะคะเขารักเราถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ ทำไม่ดีกับเขาบ้างแต่เขาก็รู้สึกรักเราตลอดเวลานะไม่ว่าเราจะร้องไห้เราจะเสียใจดีใจนะคะเขาก็ยินดีกับเราตลอดไม่ว่าเราจะทําอะไรสวัสดีคะ่ะน้องไม่เอ้ยน้องเหมยไม่ว่าเราจะทําอะไรเราก็จะมีความสุขเขาก็จะรับฟังทุกสิ่งทุกอย่างเราร้องไห้เราเสียใจเขารับฟังเราทุกอย่างกับทุกคนคะ่ะนะคะเพราะฉะนั้น เราต้องมีสติในการที่จะพูดสั่งจิตตัวเองว่าเราควรทำอย่างไรนะคะมีนะคะมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะคะทุกวันทุกวันนะคะเราจะสั่งจิตใต้สำนึกข,ของเราอยู่แล้วนะคะเรารู้อยู่แล้วว่าเราควรจะพูดแบบไหนให้ตัวเองนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะใช่ค่ะเจ้าจินนี่ของเรารักเราแล้วก็รับฟังทุกอย่าง แล้วฟังทุกอย่างจากเราไม่ว่าเราจะคิดไม่ดีคิดดีคิดร้ายคิดอะไรก็แล้วแต่เขารละฟังหมดอยู่ที่ว่าเรานะคะจะมีสติจะมีสติจับได้ไหมว่าเราพูดอะไรออกไปเพราะคำพูดของเราทุกคำพูดมันล้วนแต่เป็นอนาคตของเราทั้งสิ้น,นะคะ่ะทุกคนคะนะคะ,นะคะการสั่งจิตนะคะมันสำคัญมากจนมีการทดลองแพทย์นะ แพทย์เขาได้นำการสั่งจิตให้กับคนไข้เนี่ยนะคะมาทดลองซึ่งเป็นที่หือหามากเพราะนะคะจิตใต้สำนึกของคนคนหนึ่งสามารถรักษาเยียวยาโรคของเขาได้นะ,ะมีวงการแพทย์เข้ามาทำเยอะแย,ะ,ยะมากเราลองไปเสิร์ชดูเราจะรู้ว่าเฮ้ยมันจริงอย่างที่พี่เอีวพูดนิว่าเออนะคะจิตใต้สำนึกของเราสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอย่าง เราเห็นไหมว่าเรามีพลังมากเลยเวลาที่เกิดไฟไหม้แบบนี้นะคะบางคนยกตุ่มยกโอ้โหตุ่มที่มันหนักๆอะยกตู้เย็นแบกลงมาจากบ้านได้คุณเห็นไหมคะว่าจิตใต้สำนึกของเราเขาทำได้ทุกอย่างเขามีพลังอยู่ที่ว่าเราจะทำแบบไหนเราจะาฝึกฝนเรียนรู้มันไหมเราจะพัฒนาตัวเองไหม ใช่ค่ะถ้าเรามีสติจับได้เราก็จะสั่งอะไรได้หมดใช่ค่ะกูเมยใช่ค่ะนะคะและวงการแพทย์เขาก็เอานะคะเอาวิธีจิตดึงจิตใต้สำนึกของเราหนึ่งมารักษาตัวเราเองนะคะมีคนไข้รา,ายหนึ่งเขาอยากหายมากเขาอยากหายเป็นโรคโรคนี้เขาเป็นมานานแล้วเขาไม่เคยหายเลยนะคะเขาก็มาพบแพทย์นะคะมาพบหมอหมอก็เอาอยาจัดยาให้ หมอจัดยาให้เขานะคะยาเม็ดนี้คุณรู้ไหมว่านะคะคุณหมอสั่งว่าหมอบอกว่าหมอบอกกับคนไข้ว่ายาเม็ดนี้ค่อนข้างถูกยาเม็ดนี้ค่อนข้างราคาถูกแล้วก็คุณหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายยาหรือตามห้างขายยาทั่วไปอ่ะมีขายมีขายเยอะมากถ้ามันหมดหรือขาดหรืออะไรคุณก็สามารถที่จะ ซื้อได้หาง่ายมากยาเม็ดนี้แล้วคุณหมอก็เอาให้คนไข้ไปคนไข้ก็กลับไปกินกินเสร็จแล้วคนไข้ก็รู้สึกว่าหุ้ยมันไม่หายมันไม่ดีก็กลับมาหาหมออีกบอกคุณหมอคุณหมอคะอยามันไม่ได้ผลเลยค่ะกินแล้วมันไม่หายกินแล้วมันไม่ดีเลยคุณหมอเนี่ยมันไม่ได้ผลคุณหมอก็บอกโอ,อ้งั้นผมมียาอีกอีกชนิดหนึ่ง ดีมากยาชนิดนี้ค่อนข้างแพงคุณหมอได้บอกคนไข้ว่ายาชนิดนี้ค่อนข้างแพงและไม่สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาหายากมากนะคะเราลองเอาไปกินดูหมอก็ให้ยาคนไข้ไปคนไข้ก็กลับบ้านไปกินคนไข้ใช้จิตใต้สำนึกนะคะรักษาตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะเขารู้ว่าเฮ้ยยาชนิดนี้ มันจะต้องดีมากๆเลยเพราะมันแพงมากเพราะมันแพงแล้วมันก็หายากคนไข้ก็บอกวิเชาฉันกินยาเม็ดนี้เข้าไปนะฉันจะดีวันดีคืนเขาเขาพูดแบบนี้กับตัวเองนึกแบบนี้คิดแบบนี้ว่าหายแน่นอนเพราะยามันดียามันแพงไม่สามารถซื้อได้นะคะและคนไข้ก็ดีวันดีคืนดีวันดีคืนหายเพราะเขารู้สึกว่ายาเนี้ยมันดี ยานี้มันดีหายแน่นอนเขาก็้ะเหมือนกับใช้จิตใต้สํานึกรักษาตัวเองเยียวยาตัวเองด้วยพลังจิตใต้สํานึกนะคะและเขาก็กลับมาหาหมอบอกว่าเขาหายดีแล้วคุณหมอก็บอกผมเห็นแล้วคุณรู้สึกสดชื่นหน้าตาคุณอนะ่ะดูดีมากคุณหายขาดแน่นอนและคุณหมอก็บอกว่าโหสุดยอดมากเลยคุณอ่ะนะคนะคุณกินยา ตามที่หมอสั่งทุกอย่างใช่ไหมคนไข้ก็บอกใช่ทุกอย่างเลยแล้วยานี้ดีมากๆเลยค่ะกินแล้วหายเลยหายไม่ไม่เป็นอะไรเลยคุณหมอดีมากเลยแข็งแรงดีมากเลยค่ะนะคะแข็งแรงดีมากคนไข้มีความสุขนะคะและคุณรู้ไหมคะว่ายาสองยาสองชนิดนี้นะคะคนไข้เอาไปกินนะคนไข้นะคะ,คคนะคะจะ แค่ใช้คำว่าถูกหรือแพงอ่ะมันสามารถที่เปลี่ยนชีวิตคนไข้ได้นะด้วยคำพูดที่หมอบอกว่ายาเม็ดนี้แพงยาเม็ดนี้ถูกมันสามารถมีผลต่อคนไข้นะคะคำว่าถูกว่าแพงคุณคิดดูมันสามารถมีผลต่อคนไข้ได้ขนาดไหนนะคะเขานะคะรู้ไหมมันพลิกตรงที่ว่ายาสองเม็ดนี้ ยาสองเม็ดนี้ยมันเป็นแค่เหมือนกับวิตามินหรือแป้งธรรมดาไม่มีผลต่อร่างกายไม่มีผลต่อโรคซึ่งหมอชายทดลองนะคะและเป็นตามที่หมอนะคะเป็นตามที่หมอคิดว่าเออจิตใต้สำนึกนะ่ะเราอะสามารถรักษาตัวเราได้นะคะถ้านะคะเรามีความเชื่อ คุณเชื่อแบบไหนคุณก็จะได้แบบนั้นคนไข้คนนี้เขามีความเชื่อว่ายาที่มันแพงเนี่ยมันจะดียังไงเขากินเขาหายแน่นอนเขาเชื่อสุดหัวใจว่าเขาหายมันก็รักษาเขาดีวันดีคืนดีวัน,ด,วนดีคืนดีวันดีคืนนะเหมือนกับว่าเขาใช้จิตใต้สำนึกสะกดจิตตัวเองเขาสะกดจิตตัวเองด้วยคำพูดที่แค่ว่า ยามันแพงแล้วตัวเขาอ่ะแข็งแรงตัวเขาจะดีขึ้นแน่นอนแค่นี้เองค่ะนะคะมันเป็นการสั่นสะเทือนวงการแพทย์มากเพราะจิตใต้สำนึกสามารถรักษาเราได้เห็นไหมคะที่ครูสิตาสอนในมหากาศ21วันนะคะ,ะ,คะก็เป็นการที่ใช้จิตใต้สำนึกของเรานะคะรักษาตัวเราด้วยบางคนอย่างพ่อปัญญาเป็นมะเร็ง ก็หายขาดจากมะเร็งด้วยการบอกรักขอบคุณร่างกายนะบอกรักขอบคุณร่างกายนะมันทําให้จิตใจของเราภายในมีความสุขนะคะมันทําให้จิตใจของเรามีความสุขและทําให้นะคะทำให้เรารู้สึกปิติสุขคําพูดที่เราขอบคุณตัวเองนะมันทําให้จิตใต้สํานึกของเราเ หัวใจพองโตมีความสุขมันเป็นการรักษาจิตมันเป็นการรักษาร่างกายของเราไปในตัวไม่ว่าเราจะเป็นอะไรถ้าเรารู้จักขอบคุณร่างกายรู้จักกตัญยูรู้คุณมันก็เหมือนกันกับที่หมอให้ยาของคนไข้ไปกินซึ่งมหากาบ21วันทำให้ผู้คนเปลี่ยนชีวิตมามากมายที่ครูสิตาสอน ที่ครูสิตาเอามาแบ่งปันทุกคนคะถ้าใครที่ไม่เคยนะคะไม่เคยเรียนลองไปเรียนดูวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามคุณจะรู้สึกปิติสุขมีความสุขคุณจะน้ำตาไหลถ้าคุณคุณจะรู้สึกขนลุกขนพองน้ำตาไหลนั่นคือจิตใต้สำมนึกของคุณรับรู้และเขาเริ่มทำงานถ้าคุณใส่โปรแกรมจิตดีๆทุกวันและตอนนี้ครูก็มีนะคะมีคลิปสั่งจิต ใต้สำนึกของเราอะ่ะดึงดูดความโชคดีครูก็มีออกมาสองคลิปแล้วนะคะลองไปฟังดูฟังแล้วมันจะผ่อนคลายเมื่อไหร่ที่เราฟังตอนกลางคืนเรารู้สึกสลึมสลือแล้วร่างกายของเราพักผ่อนและเรานรู้สึกผ่อนผ่อนคลายเรารู้สึกสบายเรารู้สึกมีความสุขจิตใต้สำนึกจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราและคำพูดที่ครูนะคะปกคำพูดที่ครูดานะสั่งจิต ในคลิปนั้นอ่ะมันสามารถทำให้เราดึงดูเรื่องดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้ไม่ว่าจะเงินทองการงานความรักทุกหกด้านสามารถดึงดูดได้นะคะอยู่ที่เราเชื่อไหมถ้าเราเชื่อเราฟังทุกวันทุกวันมันก็จะทำงานจิตใต้สำนึกของเราก็จะทำงานก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในตัวเราเข้ามาสู่ชีวิตของเรามีแต่เรื่องดีๆนะคะ คุณเคยสังเกตไหมตอนที่เรายังไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณหรือการดึงดูดสิ่งต่างๆหรือกดแรงดึงดูดกฎจักรวาลเราไม่รู้ตัวหรือเราไม่เคยนั่งสมาธิเราจะไม่รู้เลยว่านะเราทำอะไรลงไปบางครั้งเราพูดคำพูดที่ดึงดูดสิ่งแย่ๆเข้ามาในชีวิตของเราเราพูดลบ,ลบ มากมายแต่เราไม่รู้ตัวแต่พอเราได้มาเรียนรู้มหากาศ21วันของครูสิตาแล้วมันทําให้เราตื่นรู้ขึ้นมามันทําให้ปลุกจิตใต้สำนึกของเราขึ้นมานะทุกคนคิดว่าจริงไหมจิตใต้สำนึกมันมีผลกับเราอยู่ที่ความเชื่อของเรานะใครเชื่อใครเชื่อว่าถ้าเราโปรแกรมจิตในด้านดีคิดดีคิดบวกแบบที่ครูสิตาสอน นะถ้าเราเชื่อเราจะดึงดูดสิ่งดีๆแน่นอนแต่ถ้าคุณไม่เชื่อนะคุณยังคิดลบคุณยังไปพูดลบไปนินทาชาวบ้านไปด่าโทชาวบ้านไปเม้นไม่ดีหรือว่าไปพูดแย่ๆหรือฟังข่าวลบๆเรื่องลบๆนะคะคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณอันนี้พี่ยากเจอจากประสบการณ์ตัวเองเยอะมากนะคะ พย้อนกลับไปอดีตแล้วเราดึงดูดเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเราเพราะอะไรเรารู้นะคะพอเราได้มาเรียนกับครูสิตาคลิปมหากาศ21์21วันแค่สองวันสามวันเราตื่นเลยเรารู้เลยโอ้ทั้งชีวิตเนี่ยเราพูดแต่เรื่องไม่ดีลบๆมามันก็เลยเข้าตัวเราแต่พอเรามารับสิ่งดีๆนะคะเรามารับสิ่งดีๆสิ่งดีๆก็เริ่มเข้ามา เวลาที่เราคิดดีทำดีเชื่อในด้านดีสิ่งดีๆก็เริ่มเข้ามาผู้คนคุณสังเกตได้แค่เพื่อนของคุณแค่เพื่อนของคุณที่คุณเคยคบมาจะมีบางคนที่หายไปจากชีวิตคุณมีบางคนที่หายไปจากชีวิตคุณพอคุณได้มาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะคุณได้โปรแกรมจิตตัวเองฝึกฝนวิทยายุทธเออ ฝึกฝนวิทยายุตตัวเองด้านจิตวิญญาณเราก็จะมีเพื่อนบางส่วนหายไปจากชีวิตของเราเรากับมีกัลยาณมิตรที่ดีๆพลังบวกลมใต้ปีกซึ่งกันและกันเข้ามาสู่ชีวิตคุณ<อ>เห็นไหมคะว่าสิ่งดีๆมันเข้ามาได้แค่คุณนะคะโปรแกรมจิตตัวเองในด้านดีทุกวัน สั่งจิตใต้สำนึกของตัวเองในด้านดีเราอยากได้อะไรเราอยากได้เงินอยากได้ความโชคดีอยากได้คนที่เรารักอยากได้งานที่ดีเราก็บอกจิตใต้สำนึกของเราสิก่อนนอนนะก่อนนอนช่วงที่เราสลืมสลือนี่พูดเลยนะพูดเลยเป้าหมายเราอะไรพูดพูดสั่งเขาทุกวันนึกขึ้นได้ก็พูดไม่จําเป็นเฉพาะช่วงนอนนะ ช่วงที่เราทําอะไรก็แล้วแต่ช่วงที่เราว่างอะนึกอะไรขึ้นได้ก็พูดเลยในด้านดีที่เราอยากได้อ้ยอยางาเงินหาง่ายฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเงินทองออ้ยไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาโอ้โหยอดขายนี่เหรอทะลุทะลวงเราก็พูดในสิ่งที่เราอยากได้นะอยากไปพูดในสิ่งที่เราไม่ปรารถนาสิ่งที่เราไม่ต้องการคนส่วนมากเงืดหลาย คนส่วนมากนะคุณก้อยทานตอนไหนเห็นผลทานทานอะไรคะกาแฟหรือเปล่าคะทานกาแฟหรือเปล่าคะกาแฟก็ทานนะคะช่วงที่เ,าเราทานข้าวค่ะตอนเช้านะ,ะหลังหลังอาหารเช้าหรือตอนเที่ยงนะคะแล้วแต่เรานแล้วแต่เราเราก็กิน แล้วมันจะทําให้เราอิ่มนานขึ้นพี่ย่าไม่หิวพี่ย่าไม่หิวเลยนะคะคือมันทําให้เราลดการกินอาหารจุกจิกบอกแล้วว่าอย่าถามบอกเลยวดาคุยเดี๋ยวขายของเออนั่นแหละเนี่ยทำไมพี่ย่าหมุนดีนะคะเพราะว่าตอนนั้นพี่ย่าน้ําหนัก72็กิโลพอกินตัวนี้ sm sm ลูกรักนะลูกรักพี่ย่านะ พี่ยาย่ากินนะคะตอนนั้น72กิโลตอนนี้เหลือ5960อยู่ระหว่าง59กับ60่กัทุกคนคะ่ะยืนให้ดูก็ได้เห็นไหมฮะเอวเป็นเอวนะคะเพราะว่าเขาจะกระชับสัสดส่วนค่ะกินหลังอาหารเช้าหรือหลังอาหารเที่ยงก็ได้ค่ะทุกคนคะ่ะนะคะมันจะทําให้เราอิ่มนานเราจะไม่ปกติเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่กินกาแฟ SM ของพี่ยาย่าพี่ยายาจะ ไปแล้วกินคลิปกินอะไรของจุกจิกของหวากน,น,นกินนู่นกินนี่หยิบน,นูน่นหยิบน,นี่เข้าปากตลอดตั้งแต่มีตัวนี้ช่วยนะคะไม่เคยหยิบอะไรเข้าปากเลยกินแต่น้ํากินแต่น้ําเพราะว่าเพราะว่ามันอิ่มอะ่ะคือพอจิตใต้สํานึกของเรารู้แล้วว่าเรา,เราอิ่มอะ่ะเราก็ไม่ต้องไปกินอะไรเพิ่มเลยเนี่ยมันมันเห็นผลค่ะมันเห็นผลแต่เขาไม่ใช่ว่าเขาจะลดลงหัวภาพเลยนะคะทุกคนคะ่ะจะค่อยๆลด กระชับสัดส่วนนะคะกระชับให้เราเป็นเอวหรือว่าแขนเรามันก็แน่นขึ้นขาเรามันก็จะกระ,กระชับขึ้นนะคะไขมันมันก็จะค่อยๆหายไปยิ่งคุณออกกําลังกายเพิ่มด้วยนะคะคุณก็ยิ่งจะเห็นผลไวะคะ่ะทุกคนคะนะคะใครที่ไม่เคยก็ลองเลยอร่อยค่ะอร่อยแล้วก็รสเขาจะเข้มขน้นถ้าเราใส่น้ําน้อยๆน,นะรสมันจะ เข้มข้นมากมากเลยนะคะเขาจะมีอะไรมีอ่โสมทุกคนค่ะโสมโสมเนี่ยมันจะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นพลังงานโสมจะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นพลังงานกับพี่น้องค่ะโสมมีโสมแล้วก็มีใบแปะก้วยอุ้ยเห็ดลินจื้อเนี่ยดีมากๆดีต่อสุขภาพ นะคะเราก็ไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ําตาลไม่มีน้ําตาลเลยค่ะทุกคนคะนะคะมันเป็นธรรมชาตินะ,ะนั่นแต่ละคนที่กินเห็นผลต่างกันบางคนเดือนหนึ่งก็เห็นผลบางคนสามเดือนบางคนหกเดือนแล้วแต่สลีละร่างกายของเรานะคะบางคนไปกินอะไรมาเยอะๆแล้วอ่ะคือไปลองทุกอย่างเลยอ่ะไอ้ลดน้ำหนักหรืออะไรแบบนี้มันก็โยโย่มันก็อาจจะช้าลง แต่รับรองได้ว่าทุกคนกินเห็นผลหมดค่ะนะคะเนี่ยบอกแล้วว่าอย่าให้พิยญะพูดเกี่ยวกับออสินค้าพิยยาเพราะพิยญารักมากเลยคนที่ประเทศอังกฤษนะคะโอ้โหนะคะซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกไม่พอขายนะคะครูเอยวแม่ทีมนะต้องส่งมาให้หลายรอบเลยนะคะไม่พอขายบอกเลยบางคนซื้อเป็นร้อยกล่องบางคนห้าสิบกล่องนะคะถามว่าเอาไปขายไม่ไม่เอาไปกินกลัวกลัวว่าจะไม่ พี่ย่าไม่พอขายให้นะคะพากันสั่งเยอะแบบนี้ขายดีมากเลยสวิตเซอร์แลนด์อุ้ยมาหมดค่ะทุกคนค้างมาสั่งกับพี่าย่าหมดเลยนะคะทางด้านยุโรปมันมาสั่งกับกาแฟกับพี่าย่าหมดเลยเพราะว่าเขาเห็นพี่ย่ากินแล้วผอมลงค่ะทุกคนค่ะน่านนานนานน่า,านเห็นบอมา,มา่วนคุยกํวาลังเว้าสั่งจิตใตสํานึกพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ไปเหงาเลยประเด็นนะคะไปเางาเลยประเด็นพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครสนใจหลังไม้กับพิยายาเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจกาแฟเอ็เอ็มหลังไม้ค่ะพ่ยามีพ่ยาามีสูตรไทยสูตรไทยค่ะมีสูตรให้กินแบบไหนกินอย่างไรนะคะเดี๋ยวมีสูตรให้ทุกคนค่ะนะถ้าเราจะสั่งจิตใต้สำนึกของเราสั่งตอนที่เรากําลังเพลินเพลินกำลังเพลินเพลินทำอะไรเพลินเพลินอุ้ยฉันมั่งข้างลำบวยอยากได้อะไร บอกไปโอ้โหร่ำรวยสําเร็จโด่งดังเอาเอาเว้าไปกับพี่น้องอยากได้อีหย่างก็ว้าไปหาคำน่ะหาคำคำของเราที่มันจะสั่งจิตของเราที่มันรวมทุกอย่างที่เราอยากได้เราก็พูดกับเรา,าบ่อยๆพูดกับเราซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆอันไหนที่เราพูดบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆนะคะจักรวาว่าหรือจิตใต้สํานึกของเราเนี่ยเจ้าจินนี่นะคะเขาจะจัดการให้นะคะ พูดทุกวะแล้วก็รู้สึกด้วยนะว่าเป็นทองเป็นนกแก้วนกขุนทองกับพี่น้องรู้สึกด้วยรู้สึกอินฟินว่าเออได้จริงๆแบบนั้นแหละนะคะแล้วเขาจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้กับเรานะคะเขาก็จะไปทอฝันให้กับเราอ่ะสร้างนะคะส่งสถานการณ์ผู้คนเข้ามาในชีวิตของเรามาช่วยดันฝันของเฮ้าค่ะพี่น้องเพิิมาซอยดันฝันของเฮาถ้าเราพูดใส่อารมณ์ความรู้สึกอินฟิน เหมือนกับเราอินด่าลูกด่าผัวอินแบบไหนอินแบบนั้นแหละเออนั่นแหละทุกคนคาะนะทําไปค่ะสั่งจิตตัวเองนะคะไม่มีใครมาสั่งให้เราได้ถ้าเราไม่สั่งให้ตัวเองก่อนสั่งให้ตัวเองด้วยแล้วก็เรียนรู้พัฒนาเพิ่มเติมสิ่งนี้มันสามารถเรียนรู้มันเรียนรู้ได้ฝึกฝนได้ค่ะทุกคนคะ่ะสำหรับวันนี้พี่ย่าก,ก็ลาไปก่อนท่านะคะแล้ว เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะพ่อแม่พี่ดองแมวไปแล้วไปแล้วบ๊าย